ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น
ครับก็สวัสดีนะครับหลังจากที่แปลงสาธิตเกตแก้วอุดมธรรมนะครับ โครงการตู้พระธรรมนำสุขนะครับที่หลวงตาภูพานอุดมธรรมนะครับประธานสงฆ์วัดภูพานอุดมธรรม พร้อมด้วยพ่อปู่ฤาษีเกตแก้วนะครับประธานอุปถัมภ์ ท่านได้ใช้ชื่อโครงการว่าตู้พระธรรมนำสุขคืนความสุขให้กับประชาชนนะครับอย่างกับเรียนกับท่านผู้ชมไปแล้วหลายๆครั้งนะครับก็คงจะจำกันได้นะฮะ ที่ตั้งอยู่ที่ชุมชน บ้านดงมะไฟตำบลขมิ้นอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ ซึ่งวันนี้นะฮะหลวงตาภูพานครับได้ฝากบอกบุญมายังสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาบุญบารมีถึงพร้อม ทุกๆท่านนะครับท่าน อยากจะขอเชิญชวนนะครับผู้ที่มีบุญวาสนาศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างพระพุทธโคตมะทันใจนะครับหน้าตักกว้างห้าเมตร และก็ที่พักสงฆ์นะครับที่แปลงสาธิตเกตแก้วอุดมธรรม แห่งนี้นะครับ วันศุกร์ที่สี่นะครับเดือนธันวาคมพุทธศักราชพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับเวลา เจ็ดจุดสามเก้า น.นะครับ จะได้ทำพิธีบวงสรวงบูชาคุณพระสัมมาสัมพุทธะ แล้วก็เวลา แปดจุดสามเก้า น.นะครับ ท่านจะเทปูนส่วนที่เป็นฐานชุกชีจนแล้วเสร็จ วันเสาร์ที่ห้าธันวาคมพุทธศักราชพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับท่านจะได้เทส่วนที่เป็นลำตัวองค์พระพุทธโคตมะทันใจ วันอาทิตย์ที่หกเดือนธันวาคมพุทธศักราชพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ จะได้ทำพิธีเทส่วนที่เป็นพระเศียรของพระพุทธโคตมะทันใจนะครับจนแล้วเสร็จพิธีนะครับ ท่านหลวงตาภูพานฝากบอกบุญผู้มีวาสนาถึงพร้อมร่วมเป็นต้นบุญนะครับ เป็นเจ้าภาพสร้างพระพุทธโคตมะหน้าตักกว้างห้าเมตรในคราวนี้โดยผ่านบัญชีสั่งสมบุญธนาคารกรุงไทยนะครับ หมายเลขบัญชี สี่ สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ แปด นะครับชื่อบัญชีวัดภูพานอุดมธรรมนะครับ หรือติดต่อสอบถามผ่านหลวงตาภูพานอุดมธรรมนะครับหรือพ่อปู่ฤาษีเกตแก้วประธานอุปถัมภ์นะครับพร้อมทั้งต้นบุญที่ได้รับมอบหมายนะครับติดต่อสอบถาม รายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สี่ เก้า นะครับ หลวงตาภูพานท่านฝากบอกบุญมายังสาธุชนทุกๆท่านนะครับที่จะสั่งสมบุญนะครับในครั้งนี้นะครับ เป็นบุญใหญ่นะครับ ที่แปลงสาธิตเกตแก้วอุดมธรรมนี้นะครับ รอผู้มีจิตศรัทธาวาสนาถึงพร้อมทุกๆท่านนะครับ ไปร่วม ในงานมหาบุญใหญ่ในครั้งนี้นะครับ ที่จังหวัดสกลนครนะครับตำบลขมิ้นอำเภอ เมืองนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ ก็หนังสือพิมพ์สยามชนก็จะไปร่วมทำบุญไปร่วม ในงานบุญมหาบุญใหญ่ครั้งนี้ด้วยนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ฝากบอกบุญมายังสาธุชน ผู้ที่มีจิตศรัทธา ผู้ที่เมตตา ที่จะร่วมสั่งสมบุญ นะครับ ก็ขอให้ทุกๆท่านไปร่วมในงานมหาบุญครั้งนี้กันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ